ไหนดูดิให้พ่อดูดิ โอ้ไหนในไฟยังไงนะมันมีไฟไงขึ้นไฟไง
จ้ามแบบเนี้ย
ไหนอะมาใกล้ๆดิมาใกล้ๆโอ
มัน้
ว้าว
สีแดงสีเขียวสีแดงลูก
สีเขียวสีแดงด้วย
สีแดง
อ๋อ
ชอบสีไปเรื่อยๆอ่ะ
แม่ซื้อให้เหรอ
ใช่
อ๋อเขาเรียกรองเท้าอะไรนะ
รองเท้าแตะ
รองเท้าเออใช่เหรอ มันเป็นอะไรไอสไปเดอร์แมนเหรอ
ใช่ อืม
ใช่ปะ
ใช่ เพราะว่างั้นอะ
แนว
รีวิวยัง
มาดูสิมาดูสิมาใกล้ๆสิมารีวิวใกล้ๆเอ้ยวิ่ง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 เออโอ้โห
มันใส่วิ่งแค่นี้เลยแล้วเนี่ย
ใส่วิ่งได้เลยไหนลองวิ่งมาสิลองวิ่งมาสิ ว้าวโอ้ยเบาๆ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 วิ่งกลับมา
แรงมากเลย
เหรอจริงป่ะโอ้
จริงมัน
ตีว่ามันเกี่ยวกับรองเท้าใช่ไหมความแรงเนี่ย
ใช่
โอ้โหไหนไหนพ่อซูมดูดิโอ้มีไฟด้วยโอ้เท่จัดเลยอ่ะเท่จัดเลยเท่จัดเลยโอ้โห
มันใส่งอ่ะมันใส่ไงงะมันใส่
เหรอเอามาให้พ่อดูใกล้ๆก่อนมาทางนี้เดินมาทางนี้ มาเดี๋ยวให้
ไฟไม่หยุดเลยชีวิต
มาให้พ่อดูใกล้ๆก่อนมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันสิโอ้ นะเดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆโอ้รองเท้าสวยซะด้วยนะได้ใส่ไปโรงเรียนนะมั้งเนี่ย
จ้าม ใส่ไปโรงเรียนได้
โอ้ ได้ไหม
ได้
โอ้โอเคสุดยอด
เจ
ฝากก่อนฝากก่อนฝากรายการเตวิทก่อน
ฝากรายการชีวิตพาเพลิน
ดูนี้ก่อนดูที่พ่อกันนี่ ฝากรายการเตวิทพาเพลิน